ครับผมสวัสดี FC ครับผมสวัสดี FC ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงได้อพี่น้องเด้อมหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะวันนี้ เดินทางมาติดตามแนวทาง เสี้ยนขาดปัดครับผมเนาะ งวดที่แล้วฟัน613ออก61ลางพี่น้อง เนาะ ก็มีให้เห็นอยู่แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเพิ่นก็เน้นอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นบนเนาะ613ออก61ลางเนาะพี่น้องเอางวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้รอติดตามไปพร้อมๆกัน จะได้ตัวไหนครับผม
ขาดปัด
เอางวดประจำวันที่1 กุมภา
กุมภา
ค่ะ
ครับผมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เสี้ยนขาดปัด
ขาดการเพิ่งแป๊บนึงพี่น้อง
อืม
เพิ่นให้มาแล้วล่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะ
เพิ่นให้มาแล้ว นั่นแหละตั้งไปเลย
รอติดตามไปนำกัน
เออเดี๋ยวมันจะมาดอก
เพราะเพิ่นบ่ได้มานั่งบ่ให้เด้
แม่น
อ่า
คือเพิ่นคำนวณให้มาแล้ว
เออ
เว้าเองเลย
คือว่างเป๊ะเลย
เออมาบัดนี้
เอาไป
เออ
มาพี่
ขึ้นนั่งเครื่องบัดนี้
มาพี่
บ่
เออเอามาเรียนดอกเอาเออเอานี่แหละเดี๋ยวจะเอา
ว่าบ่หยังเราบ่หยัง
เอา
แนวทางให้ถือ
อันนี้
อัน
เลขไทยได้เลย
ฟัง
เลขท้ายสามตัวเหรอ
ไปนำกัน
โอ้ท้ายมื้อนี้เจ้าจะปล่อยหยังท้ายสามตัว
ทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่าง
แต่ว่าตัวนี้เลขไทยได้ใหญ่
ปล่อยทุก
อ่ะ
เลยใช่
มีท้ายสามตัว
งวดนั้นออก019ป่ะ
เออ
งวดตัวนี้นะ
019
เลขไทย 3ตัวไหมครั้งที่ 3ไหม
เอียง เอียง เอียงนะพ่อ
เลขท้าย 3ตัว
ตัวใดเนี่ย
อืม
อืม
เลขท้าย3 ตัว
3 4 2
342พี่น้อง
เอา
เอารอสักครู่พี่น้อง
นี่แหละพี่น้องบ่ใช่ว่าอันนั้นดิ
อืม
เนาะ
ว่าสิมานั่งภาคให้
รอ
เจ้า
ได้บ่ติ
บ่แล้วเดี๋ยวจะเทื่อแล้ว
วิ่งบ่ อืม
เอา
ไป
วิ่ง6ตัวเดียว
วิ่งหกตัวเดียว
อันใด
วิ่ง6ตัวเดียว
ตัววิ่งพี่น้องตัวเล่น
อ๋อ
ผู้ใดถามหาตัวเดียวหก
วิ่งหก
นี่ยังก่อน
วิ่งหกตัวเดียว
อันนี้รัฐบาลไทยแม่นบ่นี่
ไอ้
ในประเทศเลย
เอาสัตว์รัฐบาลไทยก่อนเด้อ
อ่ะ รัฐบาลไทย
อืม เออ
รัฐบาลไทย
ใหญ่
เออ
วิ่งหก
ค่ะ วิ่งหกค่ะ วิ่งหก
จับคู่อยู่บัด
ใหญ่068
เป็นวันที่1เนาะเดือน2 6 7 6ตัวเดียว
068
สามตัว 068
068
เอา
ยังเคยว่ามีหก
เออ
068
068
66
66
โอ้มาแปด
อืม
มา
นี่เป็นเลขที่แปลกกว่าหมู่
มีที่แปดเพื่อที่จับถือ
เจ้าว่า
ใหญ่เลขล่าง
แปดสูงวัด
เออ
เลขล่างมัน
เอานี่บนเหรอ
ล่างวันนี้
เลขล่างมัน
โอ้ว่าหันบนบัดนี้ล่าง
เอาละ
ตัวนี้บน มันนี่ล่าง
แต่ว่า
ล่าง18ตัวเดียวนี่
18ตัวเดียวพี่น้อง
8 18ตัวเดียว
เออกลับกลับกลับ
แขนเป็นแขน
โอ้กลับกับบ่กลับ
ไปแล้วหน่วยดิ
8หลักหน่วย
แปดหลักหน่วย
เป็นไปได้คือ18
ครับผม
เอา
8หลักหน่วยล่าง
อืม
ได้เลยกันตายได้หนึ่งสองตัวนี่
เอากันตาย
ตัวไหน
กันตาย
เนี่ยบนนั่นเลย
เอากันอีกครับ
โอ้
FC ครับ
41
บนแล้วนี่ โอ้ตัวกันบน โอ้ตัว
41
เริ่มหน่อยกันเลย
กันบนมีไป
กับอีหยังก็ข้างล่างหน่อยๆ
31
31โอ้
กันตาย
อืม
กันตายพี่น้อง
อ๋อ
อันนี้เอาเลขไทยบัน
4131
โอ้ท้าย3 ตัว
นี่ไทยทับตัว
ท้าย3ตัวพี่น้องหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล มี 068
เรา ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เดี๋ยว 342เดี๋ยว
อัน
แล้วก็342
342
เพราะว่า ให้วิ่งหนึ่งบนว่าหันลงล่างตัว
ระวังล่างขึ้นบนบนขึ้นล่าง
ลงล่างตัว
เออ
61ก็มันออกล่างนี่เนาะ
ออกล่างเลยล่ะ
61ออกล่างพี่น้อง
เออ
ให้ 613
แต่ว่าไผสิจับถือมันอยู่ในนี่ละมันอยู่ในของเพิ่นนี่ละ
เออ เออมันอยู่ในหัน
มันอยู่ในนี่ละ
อ่า
อืม
แต่ว่าส่วนมากตามที่แอดมินเจี๊ยบเมืองนี้ ไผสิตัดถือมันออกมันแตกมาหลายหวดแล้วในชุด3ตัวเพิ่นนี่
เออ
อ่า
เออ
อืม
แต่มันมา2ตัว
เออ
อ่า
สามตัวมาสอง
แม่นเพิ่นสิปล่อยมา3แต่ว่า
อืม
โดนๆสิแตกสามตัวเลย
โอ
นี่พี่น้องจะสู้ไหมเพิ่น
้
อ่า
ซูมเอานี่เห็นบ่
นี่พี่น้อง FC งวดที่ผ่านมา
อันเดิม
อืม
61มันอยู่นี่แต่เพิ่นบ่มักเพิ่นมัก13
เออ
อ่า
มักที่บ่คนบ่มักนำ
แม่น รอบเมื่อกี้นี่นะ
เออ
อ่า
แต่ว่า61ก็มีให้เห็นนี่
อ
เออ
อ่า
ื
1 วิ่งบนแต่ว่าไปลงล่าง
ม
เออ
อืม
เห็นบ่พี่น้อง
เออ
รอบนี้ฟันแล้วบาดนี้
รอบนี้มาแล้วพี่น้อง
รอบนี้
เนื้อฟันขาดปัด
อืม
เอาบนเป็นบนล่างเป็นล่าง เอา เห็นบ่
เอา
อันนี้ท้าย3ตัวด้วย3ตัวหน้านะ
ท้ายสามตัวคือขึ้นไปอยู่ทั้งบนนำ068
ก็หยิบใครเอาอยู่มีโอกาสอยู่ด้านหลังไง
เออ
มีโอกาสแตกทั้ง6ตัวเนาะ
เอาท้ายสามตัวก็ท้ายรางวัลที่หนึ่งก็มีโอกาส
เออ โอ้ เอาท้ายสามตัว
ก็หยิบไปเลย
โอ้มีโอกาสทั้งรางวัลที่หนึ่งทั้งสามตัวล่างอีก
อ่า
เมืองดีๆในนี่พี่น้องบางที่อาจจะเป็น06ก็ได้
เออ
อ่า
เออ
เฮ็ดเสร็จหลายเทื่อแล้วแต่สิปีนหัวนี่เพิ่นบ่ให้กลับเลย
เออ เออเพิ่นบ่ให้ปีน
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเอา
โอ
ให้เอาง่ายๆว่าเพิ่นบ้างหลักมาได้เลยให้อยู่นั่น
้
ยัง8จังสิมันมาอยู่หลักหน่วยสิเป็น81สิกะแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณา
เออ
โอ้ให้ไป
เอา
อ่า
พิจารณาเอา
เมียน
อืมบ่แม่น
อืม
ปิด
ว่าบ่ให้เฮ็ดหยังเด้
อ่า
แต่ว่าหลักของเพิ่นอยู่แนวนี้พี่น้องอยากตัดอยากหยังก็แล้วแต่พี่น้อง
ครับผมเออ
แต่ว่าส่วนมากมันจิตมันอยู่ในชุด3ตัวนี่แอดมินมึงหลายรอบแล้ว
อืม เออแต่ละครั้งแต่ละงวดมาเพิ่นเฮ็ดไว้
<laughs> อ
มันมาในื
ม
โอ
ตัวนี้
มาเนี่ย
้ มาในชุดสามตัว
มันอยู่ในนี่แหละนี่พี่น้องตลอด
มาเนี่ย
หลายงวดแล้ว
แต่ว่าอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง FC เราว่า
หรือสิแตก18กับบ่ฮู้18นี่วงกลมเลยบ่
เดินล่างเลย
เน้นล่าง
อุ้ยเนี่ยล่างเลย
โอ้เน้นล่าง
เลย
เอาวงสะกอนหมูหลดเพิ่นว่า
เลยครับพี่ครับ เออ
อ่า
เออ
นักตัวเดียวมักเวลามักตัวเดียวเนี่ย
โอ้จะมักตัวเดียวบนจะมักตัวไหนสั่น
อ่า
เวลา68ตัว
โอ
อ๋อ
บนมั้ก68
ตีเขาคือบ่ได้บ่ตัดเอาได้หั่นละพี่น้องบัดนี้เพิ่นบ่ตัดให้
อ่า
เออ
แล้ว
เออ
บนนี่มี068
เออ
เอามันก็มีตัวเดียวหนึงเนาะก็พิจารณาเอาตัว
เออ เออ
สามตัวก็ 068
เออ
แม่น
เน้น68
เออ
ก็บอกตัวเดียวเนาะ
เท่านั้นตัวรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่ 1
ครับผมอืม
โอ
โตกัน
ไม่ใช่บอกเงินในมัน
้
ฮะ
ใกล้เคียงบอกเงินนะ
โอ้
ไปเอามือนี่บ่
เก่ามา
โอ้
แต่กันก็คือ
แนวทางเสี้ยนขาดปั้
โอ
เก่า
ดพี่น้อง
เอา 068ก็วงเลย
ตัวเดียว เก่าไม่ใช่เก่าตัวเดียว
วงคือกันเนาะเอา
โอ
วงเลย
วงเดี๋ยวสิว่าวงซ่า
้อืม
เดี๋ยวจะว่า
อืม
ไม่เห็น
เออ
เนาะก็คือชุดเด่นเพิ่น
คิดแรง
คือจังวางหันแหละ
ว่างวดว่าหันบ่
ว่าหันเอายังซื้อเก่ายังมาเก่าเดียว
โอ้ซื้อเก้าเก้า
เออ
เอา คือบ่เก็บใส่
เอาพี่น้องบานเนี่ยครบชุดเต็ม
บ่ว่าบ่อยาก
อ่า
อ่า
นะคะ
เอาบาทนี้ครับ FC ครับ
เอาอธิบายจานสวัยเห็นบ่นี่ 068
เห็นแล้วเอาอธิบายมาฟัง
068
อ่า
เออ
06 08ให้ตัดเราเอง
เออ
อ่า
เรือสิ 68ว่าเป็นบนได้พี่น้อง
เออ อืมแม่น
68แล้ว
68อย่างเดียวเพิ่น
เออ
เออ
อืม
แต่ว่า มันอาจมีโอกาส อันนี้แอดมินเจ้าก็จะบ่เขียนเพราะว่า
อืม
มันมา
เพิ่นว่า068
เออ
ตรงกันได้เลยของเขาเนาะให้เป็นเนาะ
โอ
อ๋อ
้ แต่
เอาเป็นสูตรดิ
เป็นสูตรแต่ว่า
กับพิจารณาเบิ่งเอา
เลขสูตรแล้วเนาะ
พิจารณามึงเอา
เออ
อืม
เลขสูตรแล้วได้พี่น้อง
อืม
อืมสูตรมาไหนก็เขียนลงสั่น
เออ
เอาบัดนี้
แม่น
อืม
มึงก็คัก
อันเป่ามักของหกทีเดียวแล้วเป่า
โอ้ถ้าเป่ามา
เอาเท่า
66เลย
อ๋อครับผม
เออ
ถ้าเบิ่นใช่ไหม
ถ้าเป่ามานี่เพิ่นมัก66
มันคือซีซีแหละพ่อใหญ่
เออคือซีซีนั่นล่ะว่าซั่นว่า
ซีซี ซีซีก็ยุ่งเก่านั่นแหละ
โอ
เออ้ อืม
สามตัวท้ายนี่
ตัวกัน41กับ31พี่น้อง
สามตัวท้ายก็แตกดีดีที่ของเพิ่น
อืม เออ
กันบนได้พี่น้อง
มีโอกาสมาผู้ใดพอ068นั่นสิก็เก็บไว้ 342เผื่อได้
อืม เออ
งวดมันออก019นะงวดนี้มันแบบ342
ที่
อืม
68เอ้ย 068
แต่พี่หวานออกบนในเนี่ย
โอ
342นี่เป็นเลขท้ายรัฐบาล
้
อ่า
อืม
พี่น้องไปพิจารณาหาพ่ออยู่บนไหนเนาะ
อื
ครับผม
หรือว่าหาเห็นทีมโคโลกิเลยังขางข้างพี่
ม
เออ
น้องเก็บไว้นำแน่
โอ้ โอเคเลยบ่
เออ
เอาแค่ภาพพี่น้องฝากตอน FC
อยู่มากก็ได้เจ้
ครับผมเก็บภาพไว้ครับผม
ของขาดปัด
อ่า
เช่นขาดปัดพี่น้อง
เอาเรื่อยเพิ่นจักบาทเลย
เออ
มาเถอะมานั่งบาดเลย
มาเจอมาก่อน
มาบาทนี่อัน
เออ
ม่วนม่วนม่วน
สุดท้ายแล้ว 40นาทีแล้วม่วนมา
เออ
บูซ่ามาบาดเลย
ทั้งพี่
หมดใจก็ผ่านแล้ว
พี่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 
มาพี่ก่อนไงมา
มานั่งมานั่ง
เอา
สายแสงจังหน่อย
ให้จอดมันกำลังมาเนี่ย
เออ
อืม โอ
เออ้ตัวจริงบัดนี้
เอาเลย
อ่า
เอามาบัดพี่น้อง
เออ
อืม เพิ่นคำนวณมาให้จังซี่พี่น้องเนาะเพิ่น
คำนวณมาแล้ว ค่ะ
ครับ
เฮ็ดออกมาได้จังซี่ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ เนาะ
จะมาคัก68ดิ
อืม
68
ก็คือ เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย
เฮ็ดเลยเฮ็ดเลยหลักนี้ก็จะเปลี่ยน
อ่า
หลักนี้ก็จะบ่เปลี่ยนพี่น้องยัง 8เพิ่นว่ายัน
อืม
บ่หันจะดีถือสามตัวเลยเด้อ
คันอันไหน
ถือสามตัวเลย
โอ้
ถ้าตัวนี้ถืออ่ะ
สามที่สองเนี่ย
ถ้า 3 4 2มามันสิเรียงกันสิบ่
ไม่ต้องตัด ยังคิดเลยออก
ถ้าผู้ใดไปเห็นสลากกินแบ่ง
ถ้ามาจะเป็น
บ่ต้องตัด
รัฐบาล
บ่ต้องตัดเลยนะที่รถ
อืม
ลักษณะนั้นนี่ 068ก็ยาบ่
คันออกเลย ได้แปลกได้สามเลย
เลข 3 3 4 2พี่น้อง
เออ
ออกตรงๆเนี่ยมันบ่ต้องกลับอย่าง
เป็น
เฉพาะตัว
อืม
สูตรสับ
นี้เนี่ย
บ่ต้องกลับยาก
บ่ที่สามตัวรถ
มันต้องกลับอย่างนะพี่น้องเนาะ
อืม
ถ้าตัวบ่เล่นความเนาะ
เออ
อันซื้อบ่ได้ไปไง
รอบนี้แคนเป็นแคน
เออ
ตัว
เน้นๆเน้นๆ
3ตัวปล่อย
อืม
068
แม่นยังไงจานเท่าไรเป็นล่มก่อน
อืม
เอา
แขนเป็นแขนพี่น้อง
พี่น้องแคปภาพไปได้ที่ตัวกันนะคะ4131
ครับ
ขนาดกันตายเลย
แต่ว่าถ้าเป็นเปิ้ลจะมามีโอกาส 66
เป่าหก
กันตายไว้ว่าซั่นว่า
มันเป็น99ตัว
บ่
บ่เพิ่นว่าบ่ก็คือบ่
มันกัน
บ่คือบ่เลยพี่น้อง
เออ
บ่มีการเขียนคือนี่พี่น้อง
เออ
มันเขียนมาเดี๋ยว068
ครับผม
อื
ถ้ามันเบิ้ลสิมากก็คือ66
ม
6ก็เป็น6นี่พี่น้อง
อืม เออ
เก้าสิมากก็เรื่องของเก่า
โอ
เดี๋ยวแต่เธอ
้ อืมแล้วแต่เธอที่เป็นไป
เดี๋ยวแต่เธอ
อืม
ไอ้มากระเสือตื้อ
เออมัก
อืม
บ่มักเกา
มันจะว่าซื้อเอง
อ่า
อืมครับผม
เอา
อืม
ได้พี่น้องบรรยากาศ
อ่า
ฝันไปฝันไป เจ้าฝันไปต่องวด
จำไม่ได้ดอกยาย
เอ้าบ่ได้ฝันติ
ฝันจำไม่ได้
ค่า
เออ
สุดเทียคือฝัน
เฮ็ดงาน
เออ
ฝันบ่ถือดอกฝันมัน้บ่ถือมันบนนั่นเขา
โอ
ฮะ ว่าจังได๋เกาะ
มันสินเขาบ่ถือดอก40มันคือดอก
โอ
เออ
โอ้เปิดถิ่น้เขาน่ะ
มัน
แม่นจำได้แล้ว
ได้ช่วยได้
โอ้ฝันนั่นเดียว
อายุเพิ่น40 ปีเมื่อไหร่เนาะ
อืม
อืม
ฝันแต่พุ่นน่ะบ่ฝันอีกเลย
ฝันอยู่จำไม่ได้มันนั่น
จำบ่ได้จำบ่ได้
เวลาบ่ว่าง
บ่พ่อเป็นเรื่องเป็นเล่า
โอ้เวลาบ่ว่าง
บ่ว่าง
บ่พ่อเป็นเรื่องเป็นเล่า
อ่า
ครับ
อ่า
เบิ่งดีๆได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางขาดปัด
อื
ครับผม
ม
มีโอกาสแตก
เออ
อ่า
มีโอกาสแตกแต่ว่า
ครับผม
มีโอกาสแตกสามตัว
พี่น้อง มีโอกาสแตก
อืม
68เด้อ
แต่ว่าเพิ่นเน้นหก เน้นหกเลยพี่น้อง
เออ
อืม ล่างก็คือ18ตัวเดียว
ตัวเดียว
โคโล
ตัวเดียวเขารู้เลย
คอเลาะ
เอ้าขนาดนั้น
ขอรอ
เออ
เออ
แต่รักหน่วยนะ
ตี
นั่นเองนะ
แปดรับหน่วย
ยังมีบัตรอีกคนเห็นไหมแต่กันหน่วยนั่นเลย
แผนเป็นรักมวยเตะ
แล้วเอาซีนกันไปซีดอกซีนกันซีนซี
ครับ
เออ
โอ้เลขสี่ตัวอยู่นี่มาหาเอง
นั่นแหละนี่แหละให้เพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาแล้วเพิ่นเอาแล้ว
นี่เลขสี่ตัวเต้โอ้นี่เลขสี่ตัวพี่น้องให้จับเอา
นี่ สี่ตัวที่สำคัญเลยเด้
สี่ตัวล่างนี่
ว่าหันกะอันนี้เพิ่นบ่จับให้
เดี๋ยว เห็นบ่
เออ
ซื่อๆดิ
ก่อนเห็นมันเข้าแปดแต่ก็มา
เออเออ
เอาเลขสี่ตัวจอนั้นก่อนค่อยหน่อยหน่อยเดี๋ยวค่อยเมืองดี
เออเดี๋ยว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 หน่อยก่อน
อ่า
อืม
เลขสี่ตัว
เอานี่ครับเลขที่ตัวเลขที่มาของ81นะครับด้วยพี่ครับ
อ่า
อ่ะ โอ้ใหญ่ปวด <laughs> บ่เห็น
สี่ตัว
อ่า
เอาครับพี่ครับ เอาไปทางใดล่ะ
พี่น้องบ่มัก18
ครับผม
ที่เพิ่นให้น่ะพี่น้องก็จับเอาอยู่ได้นี่เห็นบ่
เออ เออ
18นี่
เออมี
เพิ่นจับมาจังซี่นี่
51นำมี48นำมี84นำมี 85นำ
เออ
บ่สองมันสองตัวนั้น
บ่
เฮ้อบ่เอา
อาจจะนิ่มเพิ่นมากันมามันเป็นมันส่วนมากมันบอกมาบ้นส่วนมากตัวนี้
โอ เออ
อ่า
มันเห็นบ่หันบ่นี่เห็นบ่
มีสี่มีห้า
เห็นบ่เย็นนะพ่อใหญ่
เออ
อ่า
นะมันนะ
มีหนึ่งมีแปด
เห็นบ่มันนะที่เก่า
โอ้
เห็นบ่
เออ
นี่
เก่ากัน
เลข
เออ
ไปซื้อสี่หาหลายไป
สี่ตัว
เออเห็นบ่
โอ้ดอกเฮ็ดเก้า
ถ้าก็เห็นเก่าแปดไปไง
เพิ่นบ่ให้
คอยเขียนไว้หอยหอยจังหน่อยก่อนนะ
ก็แปด
เห็นบ่74ว่าหั่นเพิ่นให้
เลขสี่ตัวเจ้านี่
เออเออ
มาน่ะ
ใช่ไหมยังเอาแล้ว
มีห้ามีหนึ่ง
อืม เออเขียนไว้หั่นแหละเออ
พี่ครับก่อนมาพ่อใหญ่ นี่บ่ได้63มาก่อน
เออ
เออ
3ลาง
หอยหอยไว้ก่อน
อันนี้7 5 5 7
เพราะว่ามันมาอีหลี
อ่า
เออ
หอยหอยลืมเลขสี่ตัวเจ้า
อ่า
โอ้มัน
เอายกขึ้นมายกขึ้น
งกขึ้น
ก็เลยมี
มาบาด
มาเมืองบานนี่
เลยมี 14
อ้าว
หอยไว้หอยไว้เพราะว่าเพื่อ
บาทเนี่ย อืม
FC เพิ่นจะเอาไปพิจารณาผู้ใดที่ติดตามอยู่นี่เลขสี่ตัวแต่ว่าเพิ่นจับแบบใดก็ไม่รู้แต่ว่าขาดปัดเพิ่นคือ
อืม อืม
อื
จับมาตัวเดียวคือ18แล้ว
อืม
ม
ก็8เป็นหลักหน่วย
ไม่ใช่ไปว่าเรา
ฮะ
เอาสามหนึ่งสองกับสามมาก็เอาสามหนึ่งสิดอก
เออ
โอ
กับสี่หนึ่งเลยในบุญในบุญนะในบุ
อืม
้
ญนะ
อืม
แต่มันบนในด้านเนี่ยผม
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้ตัวนี้ดีแปดนี่แปดต้องไว้นี่เห็นไหมแปดต้องไว้
เอายก พี่น้อง
อ่าเอา
เอาตามนั่นแหละครับผมเนาะขอให้
อ่า ครับผม
พิจารณาเบิ่งเอา
มากกว่าที่เอา
ให้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับแนวทางขาดปัด
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผม
ชุดต่องวดครับผ
อันนี้เป็นเลขสี่ตัว
ม
ครับ
ตามที่ได้ตามที่สองสิบตีเลย
342ให้เก็บลอตเตอรี่ด่วน
โอ
อืม
้
342
อื
เออ
พี่น้อง
ม อืม
ชุดเต็มต่องวด
เฮงๆปังๆครับ
ผม